ถือกระเป๋าแบรนด์เนมเก๊ไปต่างประเทศระวังโดนจับนะ ถึงแม้ว่าจะถือในสนามบินนะคะ ก็มีโอกาสโดนจับได้เช่นกันรู้เปล่า อย่างที่ญี่ปุ่นนะ ถ้าเกิดว่าใส่ต่างหูนะ อย่าเพิ่งแต่กระเป๋านะ แค่ต่างหูปลอมนะชาแนลอย่างเงี้ย ถ้าเขาเขาเก่งนะ เขาจะมีคนที่แบบเดินมาสอดส่อง แล้วเขารู้เลยนะว่าอันเนี้ยของจริงของปลอมนะจ๊ะ ถ้าเขาเห็นปั๊บโดนจับทันที อย่างประเทศอเมริกานะ ถ้าซื้อ ถ้าใส่ ถ้าใช้ อันเนี้ยถือว่าผิดกฎหมายเลย แต่รู้ป้าที่ฝรั่งเศสอ่ะ คือแบบเข้มงวดที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าถือเข้านะ แล้วเขาจับได้ ถึงขั้นจำคุก แปด ปีเลยทุกคน ระวังอย่าใช้ของปลอมไปต่างประเทศนะคะ แอร์มาเตือนแล้วนะ ถือกระเป๋าแบรนด์เนมเก๊ไปต่างประเทศระวังโดนจับนะ ถึงแม้ว่าจะถือในสนามบินนะคะ ก็มีโอกาสโดนจับได้เช่นกันรู้เปล่า อย่างที่ญี่ปุ่นนะ ถ้าเกิดว่าใส่ต่างหูนะ อย่าเพิ่งแต่กระเป๋านะ แค่ต่างหูปลอมนะชาแนลอย่างเงี้ย ถ้าเขาเขาเก่งนะ เขาจะมีคนที่แบบเดินมาสอดส่อง แล้วเขารู้เลยนะว่าอันเนี้ยของจริงของปลอมนะจ๊ะ ถ้าเขาเห็นปั๊บโดนจับทันที อย่างประเทศอเมริกานะ ถ้าซื้อ ถ้าใส่ ถ้าใช้ อันเนี้ยถือว่าผิดกฎหมายเลย แต่รู้ป้าที่ฝรั่งเศสอ่ะ คือแบบเข้มงวดที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าถือเข้านะ แล้วเขาจับได้ ถึงขั้นจำคุก แปด ปีเลยทุกคน ระวังอย่าใช้ของปลอมไปต่างประเทศนะคะ แอร์มาเตือนแล้วนะ ถือกระเป๋าแบรนด์เนมเก๊ไปต่างประเทศระวังโดนจับนะ ถึงแม้ว่าจะถือในสนามบินนะคะ ก็มีโอกาสโดนจับได้เช่นกันรู้เปล่า อย่างที่ญี่ปุ่นนะ ถ้าเกิดว่าใส่ต่างหูนะ อย่าเพิ่งแต่กระเป๋านะ แค่ต่างหูปลอมนะชาแนลอย่างเงี้ย ถ้าเขาเขาเก่งนะ เขาจะมีคนที่แบบเดินมาสอดส่อง แล้วเขารู้เลยนะว่าอันเนี้ยของจริงของปลอมนะจ๊ะ ถ้าเขาเห็นปั๊บโดนจับทันที อย่างประเทศอเมริกานะ